คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับ สูตรเจาะเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ในงวดประจำนะครับ วันเสาร์นะครับที่ 16 กันยายนนะครับพ.ศ. 2566 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ สูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตาม กดแชร์นะครับ ให้แอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรข้อสอบตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับจากทางช่องนะครับ ก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวัง นะครับ วันที่1แอดคิมก็ให้เด่นอยู่ที่7นะครับก็ได้78นะครับได้8กับ7นะครับตัวเจาะขอแสดงความยินดีกับ FC มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีนะครับ ก็ได้คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับ อยากชมสูตร จากทางช่องนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาแล้วนะครับ จะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับ ก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับข้อสอบนะครับรัฐบาลไทยนะครับแอดก็ บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับชมข้อสอบแนวทางนะครับ เราก็มาสรุปนะครับข้อสอบ ของรัฐบาลไทยนะครับว่าปีพ.ศ. 2566 นะครับ เดินทางมาถึงกี่ครั้งแล้วนะครับ สำหรับข้อสอบไทยนะครับให้กินเช็คก่อนนะครับ ข้อสอบไทยนะครับ ปีพ.ศ. 2566 นะครับ ก็ เดินทางมาถึงครั้งที่ 16 แล้วนะครับผม 16 ครั้งแล้วนะครับ ตั้งแต่ 17 มกราคมนะครับ จนถึงวันที่ 1 กันยานะครับ สำหรับวันที่ 1 กันยานะครับ ข้อสอบออกอยู่ที่ 915478 นะครับ 915478 นะครับ 478 บน 91 ล่างนะครับต่างจากข้อสอบไทย นะครับก็เอาต่างจากข้อสอบลาวนะครับ ข้อสอบลาวสมมุติว่า 915478 ข้อสอบล่างจะเป็น 91 นะครับ บางที่ก็ 15 บางที่ก็ 54 นะต่างกันตรงนี้พี่ไทยจะมาออกต่างหาก 91 นะครับสำหรับงวดนี้แตกชุดวินในตารางมังกรทองนะครับ 3 ตัวนะครับ 478 นะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ สำหรับข้อสอบไทยนะครับเดินทางมาถึง 16 นะครับแอดคิมพลาด2นะครับเข้าฝั่งหน้าฝั่งบนก็ถือว่าเข้านะครับ ถือว่ามาอยู่ นะครับถ้าไม่มาเลยก็คือ 2 ครั้งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานงวดก่อนก็ 82 ตัวเจาะนะครับ โอเคนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็จะใช้เลขสูตรนะครับตารางวันของมังกรทองนะครับก็ใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ สำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้น เป็นเลขกำลังวันนะจะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดคิมนำโชคก็คำนวณให้วันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ ออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับวันศุกร์ที่แล้วนะครับแตก3ตัวชุดวินนะครับ4 8 7 8 7ตัวเจาะนะครับผม วันศุกร์ที่แล้วนะถ้าออก61นี่จะสวยเลยนะกลับหัวนะ91นะครับได้87ก็ถือว่าผ่านนะแตก3ตัวชุดวินนะครับสำหรับต่อไปก็จะเป็นวันเสาร์นะครับก็จะมีเลข8นะครับเลข4เลข1เลข5เลข2 7กับ0คือเลขส่วนเกินสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับสำหรับเลข7กับเลข0นะครับผม สำหรับรอบนี้นะครับผมชอบค่อยตาม นะครับแอดก็บวกสูตรออกมาได้นะครับสำหรับข้อสอบนะครับข้อสอบไทยนะครับก็กลัว8นิดๆนะ ก็จะใช้สูตรมังกรทอง นะครับหวั่นใจว่ากลัว8นิดๆอยู่นะครับเอาก็จะมาชมชุดวินนะครับก็จะคัดลงตาราง6ตัว ก็จะมีเลข1ปากกาไม่ออกแล้วเปลี่ยนใหม่ ไม่ยากเลยนะครับซื้อมาเยอะแยะ <laughs> ก็จะมีเลข1นะครับแล้วก็เลข2 4 5 7แล้วก็8นะครับหวั่นนิดๆนะครับว่า8จะอยู่อีกนะครับก็ลองดูนะครับว่าจะอยู่หรือไปนะครับ สำหรับบวกได้นะครับ เม็ดเดียวชอบค่อยตาม นะครับบวกได้มากที่สุดนะครับเน้น รูด นะครับอยู่ที่7นะครับสายวิ่งสายรูดรูด7นะครับเพื่อความชัวร์สูตรบวกออกมาได้มากอยู่นะครับ รูดไม่น่าจะผ่านนะครับวิ่งนะ วิ่งนะครับข้อสอบรูดนี่ไม่ค่อยผ่านนะพี่น้องที่เคารพรัก อั้นเยอะ <laughs> 1ก็อั้นนะครับ2ก็อั้น3ก็อั้นโอ้โหแม่เจ้าประคุณบุญช่อง นะครับ สำหรับตัว1นะครับสายวิ่งนะครับระวัง10นะจะเขียนให้จะเขียนแต่เลข7ตัวเดียวเลยพี่น้องว่าเอาโอ้70 71นะครับแล้วก็7117 7227นะครับ7337นะครับแล้วก็7447 7557 7667 7887 7997นะครับแล้วก็77นะครับจะเจาะให้ประมาณนี้นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับแอดจะคัดให้นะครับก็ระวัง นะครับ77นะเบิ้ลอาจจะมาระวังด้วย77นะครับ แล้วก็75 78ก็น่ากลัว นะครับแล้วก็79นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็ระวัง70นะครับคัดให้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ7นะครับตัวรองนะครับแอดคิมรองให้อยู่หน้าลงให้แล้วนะเข้าไปค้นดูนะครับรอง นะครับบางทีก็มาชุดรองนะรอง5กับ8นะเข้าไปดูสูตรเจาะ2ตัวนะครับถ้าใครที่กลัวเม็ดเดียวจะหลุดจะลุยนะเข้าไปค้นหา นะครับทางคิมนำโชคพารวยนะครับแอดคิมลงไปให้แล้วนะครับสูตรเจาะ2ตัวสูตรเจาะ3ตัวจะมีชุดรองให้ นะถ้ากลัวหลุดนะถ้าไม่ชื่นชอบ7ถ้ากลัวหลุดก็ไปซอกแซกนะครับค้นหาชุดรองนะเผื่อแตก3ตัวนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ สำหรับ3ตัวนะครับแอดก็จะเจาะอยู่ที่นะครับระวัง875 578นะครับ879 978นะครับก็จะเป็นอยู่ที่307นะครับ453 345นะครับแล้วก็352 253แล้วก็471นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ3ตัวนะครับแอดก็คัดออกได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวัง77 88 99 55นะครับให้4คู่สบนะครับสายเบิ้ลนะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคงวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะครับ87สำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบสูตรมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยชื่นชอบก่อนออกไปก็ อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับเวลาแอดคิมไลฟ์สดเวลาแอดคิมลงคลิปนะครับจะได้เห็นกัน สำหรับ FC พี่น้องนะครับอยากได้ข้อสอบนะครับชอบข้อสอบวิ่งนะครับวิ่งล่างอย่างเดียวเลยนะครับหรือว่าข้อสอบวิ่งบนสัก3ตัวนะครับก็วิ่งบน3ตัวถ้ามา3ตัวได้เฮ3นะบางท่านเอาเม็ดเดียวนะเพราะว่าข้างบนนี้มันได้3ตัวเลยนะครับข้อสอบวิ่งนะ สมมติว่ามา7 8 5นะวิ่ง7 8 5นะครับมาทั้ง3ได้ทั้ง3นะเขาจะเอาแค่3ตัวข้างบนข้างล่างวิ่ง2ตัว นะครับถ้าอยากข้อสอบวิ่งก็คอมเมนต์มานะครับแอดจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ